ชียงใหม่ ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานเปิดโครงการ สนับสนุนการแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ งานขุดลอกหน้าฝายงานซ่อมแซมเครื่องยกบานระบายของระบบผันน้ำ ฝายแม่ตื่นลงอ่างเก็บน้ำโป่งจ้อในครั้งนี้ เป็นที่ทราบกันว่าตามที่ได้เกิดสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่ อำเภอดอยหล่อ จนเป็นเหตุ ให้ ชาวนาชาวสวน จะต้องจัดหาน้ำเพื่อมาสนับสนุนในอ่างเก็บน้ำเองเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา โครงการชลประทานเชียงใหม่ ในฐานะหน่วยงานราชการ ที่รับผิดชอบ จึงได้ลงพื้นที่เพื่อรับทราบปัญหาและหาแนวทางการแก้ไข โดยเบื้องต้น ได้ทำการนำเครื่องสูบน้ำขนาด แปด นิ้ว จำนวน สอง เครื่องและท่อส่งน้ำพร้อมอุปกรณ์ และรถบรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตรจำนวน สอง คัน มาประจำการณศูนย์รับเรื่องราว ปัญหาเรื่องน้ำแห่งที่สี่ฝายดอยน้อยตำบลดอยน้อยอำเภอดอยหล่อ เพื่อให้การสนับสนุนพื้นที่เกษตรที่มีความเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ภัยแล้งที่ผ่านมา และในวันนี้ จะเป็นวันเริ่มต้นที่จะดำเนินการแก้ไข ปัญหาอย่างยั่งยืนของอ่างเก็บน้ำโป่งจ้อ ระยะที่หนึ่ง หรือระยะเร่งด่วน จะเป็นการได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมชลประทานจำนวน สาม ล้านบาทมาดำเนินการขุดลอกตะกอนหน้าฝายซ่อมแซมเครื่องยกบานระบายและซ่อมแซมท่อที่ชำรุดเสียหายเพื่อให้เกษตรกรได้สามารถใช้น้ำในการผันน้ำเบื้องต้นไปก่อน ส่วนระยะต่อไป ทางโครงการชลประทานเชียงใหม่ สำนักงานชลประทานที่หนึ่ง ได้ทำการออกแบบในการปรับปรุงระบบผันน้ำขึ้นมาอีกอีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งคาดว่าจะใช้งบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้นะครับและปัจจุบันความก้าวหน้าดังกล่าวนะครับแบบเราได้ดำเนินการออกแบบแล้วเสร็จแล้วนะครับ ก็จะดำเนินการประมาณราคานะครับเพื่อทราบวงเงินการก่อสร้างที่แน่นอนอีกครั้งหนึ่ง
ผมทราบดีครับว่าปัญหา ของ ภัยแล้งนะครับในพื้นที่เขตแปดเฮานะครับโดยเฉพาะสี่อำเภออำเภอแม่วางสัมปะตองนะดอยดอยหล่อแล้วก็จอมตองนะครับผมในฐานะที่ ผมได้อาสามารับใช้พ่อแม่พี่น้องนะครับและตอนนี้ได้เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีปฏิบัติงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับผมก็พยายามที่จะผลักดันนะครับที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องแหล่งน้ำเรื่องภัยแล้งนะครับตอนนี้ก็ได้แก้ระดมแก้ไปหลายจุดโดยเฉพาะสัมปะตองเนี่ยก็เอาโครงการ น้ำบาดาลโซลาร์เซลล์นะครับบอกว่าแม่วางแม่วางก็พยายามผลักดันนะครับตอนนี้ในเรื่องของอ่างแม่วางนะครับอ่างเก็บน้ำแม่วางตอนนี้ก็อยู่ในขั้นศึกษา อี เอ ละได้งบมาและปีนี้ได้งบมาสร้างหัวฝายเป็นห้องหัวงานนะครับของอ่างเก็บน้ำแม่วางนะครับแล้วก็สำหรับ ดอยลอเฮานะครับ ก็ เรื่องน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรเนี่ยตอนนี้ผมก็ ปีนี้นะครับงบเหลือจ่ายเนี่ยพยายามจะเอางบกองทุนของสปก.มาลงในพื้นที่เนี่ยก็คงได้ประมาณห้าโครงการนะครับได้ห้าโครงการก็จะมีที่ยังคามนะครับยังคามสันติสุขนะครับแล้วก็ที่แม่วางแล้วก็สัมปะตองนะครับสัมปะตองก็เอาของกรมน้ำบาดาลไปลงนะครับก็เพื่อเป็นการบรรเทาภัยแล้งของพ่อแม่พี่น้องนะครับ